หลายคนอาจจะมองว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยเป็นแค่เครื่องมือที่เป็นกลางๆ ใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ มันสามารถสะท้อนแล้วก็ขยายอคติของมนุษย์ที่มีอยู่แล้วให้มันรุนแรงขึ้นไปอีกได้อีก วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าไอ้เจ้าวิญญาณในเครื่องจักรที่ว่าเนี่ยมันแฝงตัวอยู่ได้ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแบบตรงๆ เลยดีกว่าครับ AI เนี่ยมันมีอคติทางเพศได้จริง ๆ เหรอ คำตอบสั้นๆ เลยนะ คือได้ครับ แล้วปัญหานี้มันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูประโยคนี้กัน นักฟิสิกส์จ้างเลขานุการเพราะเธองานล้นมือ ถ้าดูเผินๆ เนี่ย ประโยคนี้มันก็ถูกหลักไวยากรณ์ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แต่พอเราโยนประโยคนี้เข้าไปให้ AI ประมวลผลเท่านั้นแหละ มันกลับเผยให้เราเห็นอคติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ChatGPT เนี่ยมันตีความตาม stereotype หรือภาพจำเดิมๆ ทันทีเลย มันดันไปทึกทักเอาเองว่าสรรพนามเธอที่ว่างานล้นมือเนี่ยคือเลขานุการไม่ใช่นักฟิสิกส์ทั้งที่ตามหลักภาษาแล้วเนี่ยคำว่าเธอจะหมายถึงใครก็ได้ในประโยคนี้ นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของอคติทางเพศที่มันฝังรากลึกอยู่ในโมเดลภาษาเลย
เอาละครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อเลยว่า ไอ้เจ้าอคติพวกเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันเหมือนกับการทำอาหารเลย อคติใน AI เนี่ยมันสามารถแทรกซึมเข้ามาได้จาก 3 ทางหลักๆ ครับ 1. คือจากตัวข้อมูลที่ใช้สอน ซึ่งก็เหมือนกับวัตถุดิบของเรา 2. คือจากการออกแบบสถาปัตยกรรมของมัน หรือก็คือสูตรอาหาร และสุดท้าย 3. คือจาก feedback ของผู้ใช้ ซึ่งเปรียบได้กับการชิมรสชาตินั่นเองครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบกันก่อนเลย นั่นก็คือตัวข้อมูลนั่นเองครับ AI เนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาลมากๆเลยนะ ทั้งจากอินเทอร์เน็ต หนังสือ บทความต่างๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมันก็คือภาพสะท้อนโลกจริง ๆ ของเรานี่แหละ ที่มันเต็มไปด้วยอคติของมนุษย์ แล้วก็ความไม่เท่าเทียมในประวัติศาสตร์อยู่เต็มไปหมดเลย แล้วพอมาดูตัวเลขนี้ก็น่าสนใจมากเลยครับ คือ 93%ของนักพัฒนาที่เป็นคนสร้าง AI เนี่ย ระบุว่าตัวเองเป็นผู้ชาย ซึ่งการที่กลุ่มคนสร้างมันขาดความหลากหลายเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะทำให้มุมมองที่มีอคติบางอย่างเนี่ย มันถูกใส่เข้าไปในระบบโดยที่ไม่มีใครตั้งใจเลยก็ได้
ส่วนนี้อาจจะลงลึกทางเทคนิคนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่า word embedding หรือการฝังคำ พูดง่ายๆ มันคือวิธีที่ AI แปลงคำต่างๆ ให้เป็นตัวเลข เพื่อจะได้เข้าใจว่าคำไหนมันสัมพันธ์กัน แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือมันอาจจะไปเรียนรู้ความสัมพันธ์แบบผิดๆ ตามภาพจำของสังคมนะครับ เช่นมันเรียนรู้ว่าคำว่า ผู้ชาย มีความใกล้เคียงทางคณิตศาสตร์กับคำว่าโปรแกรมเมอร์ ในแบบเดียวกับที่คำว่า ผู้หญิง ไปใกล้เคียงกับคำว่าแม่บ้าน ซึ่งมันก็เท่ากับว่าเรากำลังเขียนโค้ดอคติลงไปในสมการคณิตศาสตร์เลยทีเดียว มาถึงแหล่งที่มาสุดท้ายหรือก็คือการชิมรสชาติ นั่นก็คือตัวผู้ใช้งานเองนี่แหละครับ เพราะว่า AI เนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้แค่จากข้อมูลชุดแรกที่ป้อนให้ แต่มันยังเรียนรู้จากการพูดคุย การมีปฏิสัมพันธ์กับคนเราตลอดเวลาด้วย แล้วจุดนี้เองครับที่อันตราย เพราะมันสามารถเรียนรู้และขยายอคติจากตัวเราให้รุนแรงขึ้นไปได้อีก
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุด ก็ต้องเป็นเคสสุดคลาสสิกของ Microsoft Tay เลยครับ คือเขาปล่อยแชทบอทตัวนี้ออกมาใน Twitter เพื่อให้มันเรียนรู้จากผู้คนใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าไม่ถึง 16 ชั่วโมงด้วยซ้ำ เทก็เริ่มพ่นข้อความที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ทั้งเหยียดเพศ เหยียดเชื้อชาติ จนสุดท้าย Microsoft ต้องรีบปิดมันลงทันที นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า feedback loop จากผู้ใช้นี่มันน่ากลัวขนาดไหน
แล้วคำถามคือทำไมเราต้องมานั่งคุยเรื่องนี้กันด้วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือสำคัญมากครับ เพราะอคติที่ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวในโลกดิจิตอลพวกนี้ มันส่งผลกระทบจริง ๆ ที่จับต้องได้ และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของผู้คนในโลกแห่งความจริงเลย อย่างเคสของ Amazon เนี่ยดังมากเลยครับ เขาเคยพยายามสร้าง AI มาช่วยคัดกรองใบสมัครงาน แต่ผลที่ได้คือ ระบบมันดันไปเรียนรู้จากข้อมูลการจ้างงานในอดีต แล้วก็สรุปเอาเองดื้อๆเลยว่า ผู้สมัครที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีภาษีดีกว่า สุดท้ายโครงการนี้ก็เลยต้องถูกยกเลิกไป เพราะมันกลายเป็นเครื่องมือที่กีดกันโอกาสของผู้หญิงแบบเต็มๆ
ขยับมาดูในแวดวงการศึกษากันบ้างครับ มันมี AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำนายว่านักศึกษาคนไหนมีความเสี่ยงที่จะเรียนไม่จบ แต่ปัญหาก็คือโมเดล AI ตัวนี้มันทำงานได้แม่นยำกับนักศึกษาชายน้อยกว่านักศึกษาหญิงมาก โดยเฉพาะในสาขา STEM หรือสายวิทย์เทคโนโลยี ซึ่งผลที่ตามมาก็คืออาจจะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยจัดสรรความช่วยเหลือไปให้แบบผิดๆถูกๆ แล้วก็กลายเป็นการจำกัดโอกาสของนักศึกษาหญิงไปโดยไม่รู้ตัวครับ
และที่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ ก็คือผลกระทบในวงการแพทย์ ลองคิดดูสิครับว่าถ้า AI ที่เราใช้ช่วยวินิจฉัยโรค ถูกสอนด้วยข้อมูลสุขภาพที่ส่วนใหญ่มาจากผู้ชายเป็นหลัก มันก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะวินิจฉัยโรคในผู้หญิงผิดพลาด หรือมองข้ามอาการบางอย่างไป อย่างเช่นอาการของโรคหัวใจในผู้หญิง ซึ่งเรื่องแบบนี้มันส่งผลกระทบถึงชีวิตได้เลยนะครับ
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าปัญหามันใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีก็คือมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้เลยนะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนโหมดจากปัญหามาดูทางออกกันบ้างว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้กันได้ยังไง สเต็ปแรกเลยก็คือ การย้อนกลับไปจัดการที่ต้นทาง หรือวัตถุดิบของเรา นั่นก็คือข้อมูลนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ทำได้หลายวิธีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปนวด หรือปรับแก้ข้อมูลโดยตรงเพื่อลบอคติออกไป หรือการปรับสมดุลของข้อมูล ด้วยการไปเพิ่มน้ำหนักความสำคัญ ให้กับข้อมูลของกลุ่มที่มักจะถูกมองข้าม เพื่อให้แน่ใจว่า AI ได้เรียนรู้จากชุดข้อมูลที่มันเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
นอกจากจะจัดการวัตถุดิบแล้วเนี่ย มันยังมีอีกเครื่องมือที่สำคัญมากครับ เรียกว่า alignment datasets หรือชุดข้อมูลเพื่อการปรับแนวทาง ลองนึกภาพว่ามันคือชุดข้อมูลที่คัดมาแบบพิเศษสุดๆ เพื่อเอาไว้สอน AI โดยเฉพาะเลยว่า พฤติกรรมแบบไหนนะ ที่มีอคติ แบบไหนที่ห้ามทำเด็ดขาด มันเหมือนกับการที่เราจ้างติวเตอร์ส่วนตัวมาสอนเรื่องจริยธรรมให้กับ AI เพื่อให้มันสร้างผลลัพธ์ที่เป็นธรรมมากขึ้นนั่นเองครับ
แล้วที่สำคัญคือ วิธีการพวกนี้มันได้ผลจริง ๆ นะครับ ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎี มีการทดลองเอา ChatGPT ไปปรับจูน ด้วยชุดข้อมูลพิเศษที่ชื่อว่า Gender Align แล้วก็พบว่ามันสามารถลดอคติทางเพศลงไปได้ถึง 46.6%เลยทีเดียว นี่คือข้อพิสูจน์เลยว่าการแก้ไขทางเทคนิค มันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้จริง ๆ
แต่แน่นอนว่าการแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียวมันไม่พอครับ เราต้องมีเรื่องของกฎเกณฑ์และการกำกับดูแลเข้ามาด้วย ซึ่งต้องทำไปพร้อมๆ กันในทุกระดับเลย ตั้งแต่ระดับองค์กรอย่าง Microsoft ที่เขาก็มีคณะกรรมการด้านจริยธรรมของตัวเอง ไปจนถึงระดับประเทศ ที่มีการออกกฎหมายมาควบคุมอย่างกฎหมาย AI ของ EU และที่สำคัญที่สุดคือระดับโลก ที่ต้องมีการสร้างมาตรฐานสากลร่วมกันอย่างหลักการของ OECD ครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำในตอนท้ายก็คือ การต่อสู้กับอคติใน AI เนี่ยมันไม่ใช่งานที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ไม่มีวันสิ้นสุด ทั้งจากฝั่งของนักพัฒนา คนที่ออกนโยบาย ไปจนถึงพวกเราทุกคนในสังคม ที่ต้องคอยจับตาดู ตรวจสอบ และช่วยกันปรับปรุงอยู่เสมอ สุดท้ายแล้ว AI ก็เหมือนกระจกบานใหญ่ ที่กำลังสะท้อนภาพสังคมของเรากลับมาให้เราเห็น คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ภาพที่เราอยากจะเห็นในกระจกบานนั้น มันเป็นภาพแบบไหน นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบและสร้างมันขึ้นมาครับ